สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดิฉันนิดนะคะ
ค่ะดิฉันนะคะเก๋ค่ะ
ค่ะอ่าวันนี้เรามาร่วมกัน meeting ในหัวข้อศรีกรุงดีอย่างไร วันนี้พี่เก๋ได้อะไรจากการ meeting บ้างคะ
อืมก็ได้ข้อมูลความรู้ขึ้นเยอะนะคะว่าจริงๆเราสามารถต่อพรบนะคะประกันให้กับตัวเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องผ่านใครนะคะเราสามารถทำเองได้ค่ะนะคะก็จะประหยัดในส่วนนี้ไปด้วยแล้วก็สะดวกรวดเร็วค่ะผ่านเว็บไซต์ดีมากๆค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ รู้ได้เงิน ไม่รู้ไม่ได้เงินนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววารุณีสุรโชติเวชค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะเก๋ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะมา meeting นะคะ เพื่อที่จะมาฟังโค้ชนทีนะคะ มาติวพิเศษให้นะคะ เฉพาะพวกเรา น้องเก๋คะวันนี้น้องเก๋มาเนี่ยได้อะไรบ้างคะจากการมา
อืมก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นนะคะจากสิ่งที่ไม่รู้นะคะว่าเราสามารถต่อพรบเองได้นะคะต่อประกันเองได้นะคะโดยที่เราได้ในราคาที่ประหยัดด้วยค่ะนะคะแล้วก็สะดวกสบายก็คือทำที่ไหนก็ได้ค่ะ
อือฮึแล้วน้องเก๋มองว่าธุรกิจตัวเนี้ยกับธุรกิจที่น้องเก๋เคยประสบมาเนี่ย ตัวนี้แตกต่างจากที่เคยประสบมาเคยศึกษามาอย่างไรบ้างคะ
อ่าก็ก็มีหลายๆจุดที่ที่แตกต่างค่ะเอ่อเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของอ่าตัวในเรื่องของการลงทุนนะคะอย่างปกติธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราจะต้องลงทุนในจำนวนมากเพื่อได้สินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในเชิงของธุรกิจแต่ว่าณตรงนี้ค่ะก็คืออ่าเราเนี่ยเริ่มต้นเป็นสมาชิกอะค่ะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะแต่ว่าเราสามารถได้ประกันชีวิตพ่วงไปด้วยอะค่ะในจำนวนหนึ่งแสนบาทซึ่งถ้าเรามองไปแล้วก็เหมือนเราเราซื้อประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
โดยส่วนตัวคิดอย่างนั้นค่ะ
ค่ะแล้วแล้วจากการที่ได้ซื้อประกันก็คือเป็นการสมัครสมาชิกสองร้อยแล้วได้กรมธรรม์ฟรีหนึ่งแสนเนี่ยสิทธิประโยชน์ที่น้องเก๋พอจะทราบว่าหลังจากที่เราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็ก็ถ้าเกิดว่าเราแนะนำต่ออะไรเงี้ยค่ะก็คือจะมีรายได้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็รายได้ที่เราเกิดขึ้นมาเนี้ยเราก็ยังสามารถเก็บสะสมไปซึ่งสามารถส่งต่อให้กับทายาทของเราต่อๆไปได้ในวันที่เราไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเราอยากจะได้มากเราก็ทำมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือหากว่าทุกคนอยากเข้ามาเป็นเพียงสมาชิกไม่ทำมันก็สามารถทำได้เช่นกันแล้วก็ไม่มีการบังคับยอดนะคะแล้วก็ถ้าเราสามารถเติบโตไปได้แล้วในตำแหน่งที่ที่เราโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่มีการปรับลดลงอะค่ะก็ชอบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วธุรกิจตัวนี้ต้องซื้อของ ไว้กับตัวไหมคะใครที่เป็นสมาชิกทั้งหมดเข้ามาจะต้องมีของตุนมีการซื้อของไว้ในตัวไหมคะจากการที่ คุณเก๋ได้ฟังในวันนี้
ก็ในในส่วนตรงนี้ก็คือเราก็ไม่ไม่ได้มีเป็นตัวสินค้าที่จะต้องแบบว่าอ่าสต็อกมาไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอเคแล้วก็อยากจะให้น้องเก๋ฝากเอ่อบอกกับคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ถ้าน้องเก๋ไม่ได้มาในวันนี้แล้วไม่ได้รับรู้เรื่องอย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาไม่ได้มาในวันนี้เลยแล้วน้องเก๋อยากให้เขารับรู้บ้างเนี่ยน้องเก๋จะบอกอะไรให้กับคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ได้รับรู้
เอ่อก็เพียงอยากจะบอกว่าโอกาสทุกโอกาสที่เข้ามาค่ะถ้าเรามีโอกาสที่จะคว้าแล้วก็เข้ามาศึกษาค่ะเราก็ควรที่จะเข้ามานะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเรามองเห็นโอกาสอะไรในสิ่งที่เรากำลังมาเรียนรู้ใหม่ๆอะค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับผมอาคมครับ
สวัสดีค่ะ พี่สุวรรณีทองบุญชูค่ะ
สวัสดีครับพี่สุวรรณีครับ
ค่ะ
ผมอยากให้พี่สุวรรณีอ่าช่วยบอกความรู้สึกหน่อยครับที่วันนี้ได้มาร่วม meeting กับโค้ชนทีอะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ได้ ได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณโค้ชนทีก่อนนะคะ ที่ได้เดินทางมาให้ความรู้ในการ meeting วันนี้ค่ะ สำหรับท่านที่มาในวันนี้โชคดีมากๆนะคะ ที่ได้มาฟังโค้ชนที ได้รู้ถึงแผน MGM ของศรีกรุงโบรคเกอร์ ว่าธุรกิจนี้ ทำแล้วได้จริง รวยจริง มีความโปร่งใส และ โอนสู่ทายาทได้ ขอให้มั่นใจในระบบศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ